さよならが君には言えないから二人出会った場所。
คำเตือน ตอนที่หกถึงตอนที่สิบ ผมพากย์เองคนเดียว ปลออย่าแซวเสียงผู้หญิงผมนะครับ
ดูจากหน้าตาแล้ว คิดไม่ถึงเลยว่าจะฉลาดแบบนี้ ถูกต้อง ผมสามารถทำเป็นเหมือนว่าคุณไม่เคยมาที่นี่ก็ได้ แต่คุณต้องส่งสาวน้อยแมวอ่อนตัวนั้นเพื่องานวิจัยของผม
วิจัย วิจัยเผ่าปีศาจงั้นเหรอ
มันคือวิทยาศาสตร์นั่นแหละครับ คุณไม่เคยคิดมาก่อนเลยเหรอครับ ว่าที่จริงแล้วพวกปีศาจนั้นมาจากไหน พวกมันมีกี่เผ่า อะไรที่ทำให้พวกมันแข็งแกร่งได้ขนาดนี้ ถ้าหากว่าเราไม่ได้วิจัยวิวัฒนาการของพวกมัน แล้วเราจะหาวิธีรับมือกับพวกมันได้ยังไง ทั้งหมดนี่ก็เพื่ออนาคตของมนุษยชาติทั้งนั้น เพื่อให้ได้ตัวเธอมา ผมถึงกับยอมลดเกียรติเข้ามาในตอกเหม็นเน่าแห่งนี้ คุณอย่ามาขวางทางผมดีกว่า อีกอย่างนะครับ โทษลักซ่อนปีศาจจะไม่มีแค่คุณเท่านั้นที่โดน แต่ทั้งครอบครัวเพื่อนฝูงก็จะติดลากแหไปด้วยกันทั้งหมด อย่า อย่านะ หนูจะไปกับพวกพี่เขา แต่อย่า อย่าทำให้พี่ชายต้องลำบากใจอีกเลย
นี่เธอ
ฮ่าฮ่า ใจกล้าไม่เบาเลยนี่ แต่ฉันขอเตือนไว้อย่างหนึ่งก่อนนะ ถ้าหากไปกับฉัน ฉันไม่รับประกันชีวิตของเธอนะ เธออาจจะโดนฉีดยาเพื่อทดลองขีดจำกัดของร่างกาย โดนขังอยู่ในกรงเหล็กมืดๆแคบๆ โดนจับมาทดลองทุกวัน หรืออาจจะถึงขั้นจับให้มาสู้อย่างเอาเป็นเอาตายกับเผ่าอื่น แบบนี้แล้วเธอยังจะไปกับฉันอยู่ไหมอะดีมาก ฉันพอใจเธอ ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ก่อนที่งานวิจัยจะเสร็จสมบูรณ์ ฉันจะไม่ปล่อยให้พวกเขาทำให้เธอตายได้ง่ายๆแน่นอน
เพราะอะไร
อืม ขอบคุณสำหรับของเล่นนะคะ พี่ชาย
ชิ หนอย
นี่คุณ
ขอโทษด้วยนะ ถ้าหากว่าผมยังอยู่ตรงนี้ ก็อย่าคิดว่าจะทำอะไรเด็กคนนี้ได้